วันนี้แก้วจะมาสอนปล้นบ้านเก้ากับสูตรลาวาลูเนียนทันที่ใช้ตามนี้เลยครับ โอเค เมื่อพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับ เป็นบ้านที่น่าสนใจดีนะครับ ถามว่าจะเข้ายังไงดี การเข้านะครับก็เลือกเลยนะครับว่าคุณผู้ชมต้องการอะไร คุณผู้ชมต้องการทองคำน้ำม่วงน้ำดำนะครับ ก็เข้าที่จุดนั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้า โดยบ้านนี้นะครับ เครื่องกวาดอากาศเป่าไปด้านขวาล่างกับซ้ายบนครับ ฉะนั้นแก้วจะเข้าจากด้านล่างขึ้นไป ก็จะปล่อยคิงกับควีนลงไปนะครับ โดยแก้วปล่อยคิงลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวแทงให้กับควีน แล้วควีนสามารถที่จะโจมตีข้ามกำแพง ไปโจมตีป้อมธนูและป้อมพ่อมดได้นะครับ เราจะให้ควีนโจมตีป้อมที่โจมตีอากาศได้นั่นเอง โอเค แล้วเราจะเข้านะครับ ก็ใช้บอลลูนที่มีนะครับลงไป ปล่อยเป็นหน้ากระดานเลยนะครับ แล้วก็ใช้ลาวาเข้าไป ใช้มินเนี่ยนครับลงไป ปล่อยยาบ้านครับลงไปด้านขวาด้านซ้ายนะครับ ปล่อยยาพิษไปที่ฐานแคน แช่ไปหนึ่งทีนะครับที่มังกรเลย แล้วก็ใช้ยาบ้านครับลงไปตรงกลาง แช่ไปหนึ่งทีนะครับที่ป้อมพ่อมดด้านบน โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ดูเหมือนว่ามังกรจะเคลื่อนที่ไปนะครับ แล้วก็มีทางฝั่งของลูกกระจอกครับ หรือว่ามินเนี่ยนเนี่ยมาโจมตีนะครับ แล้วเราก็จะได้ทรัพยากรที่เยอะเลย สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ปล้นง่ายๆนะครับ สามารถที่จะเอามาใช้ปล้นบ้านเก้านะครับ ที่ยังไม่โหดเท่าไหร่ แล้วก็ได้ทรัพยากรเยอะเลยนะครับ มันเล่นง่ายจริง ก็แค่เลือกฝั่งที่จะเข้านะครับ ว่าผู้ชมต้องการอะไร อาจจะดูป้อมเครื่องกวาดอากาศประกอบกันด้วยนะครับ ว่ามันเป่าไปด้านไหนนะครับ แล้วก็เข้าไปเลย ก็จะได้ทรัพยากรนั่นเอง ถ้าเจอบ้านที่ไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้สามดาว แต่บางบ้านนะครับ ถ้าเป็นบ้านเก้าตันนะครับ ก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกัน ถ้าคุณผู้ชมจะเล่นนะครับ แก้วแนะนำว่าอยู่ถ้วยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันสองร้อย ครับ ประมาณนี้น่าจะกำลังดีเนาะ ยังไงลองเพิ่มลดถ้วยดูนะครับ มาโชว์มาที่สองกันต่อนะครับ เจอบ้านนี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านที่ไม่โหดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็นบ้านที่มีทรัพยากรเยอะนะครับ แก้วก็แนะนำให้คุณผู้ชมตีบ้านแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันตีง่าย เดี๋ยวเราจะเข้ากันครับ โดยแก้วอาจจะพิจารณาเข้าที่ควีนครับ เพราะควีนสามารถที่จะโจมตีทางอากาศได้ ซึ่งควีนอยู่ด้านนอกครับ เราสามารถที่จะปล่อยคิงและควีนลงไปได้นะครับ เพื่อที่จะโจมตีกับควีนนั่นเอง คิงจะเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีควีนเข้าไปนะครับ รอแป๊บหนึ่ง คิงโจมตีกำแพงครับ คุณผู้ชมอาจจะทำการใช้มาลิทูดานครับสักเข้าไป และควีนจะโจมตีกับควีน ก็จะได้ควีนนั่นเอง ซึ่งเขาเป็นควีนเลเวลต่ำนะครับ ไม่สูงมาก แล้วปล่อย คุณผู้ชมจะปล่อยลาวาก่อน หรือจะปล่อยบอลลูนก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยแก้วเลือกที่จะปล่อยบอลลูนลงไปก่อนครับ แล้วก็ปล่อยลาวาลงไปนะครับ ปล่อยมินเนี่ยนลงไป แล้วก็ใช้ยาบ้านครับ ลงไปตรงกลางหนึ่งขวดเลย แก้วอาจจะแช่นะครับ ไปที่ป้อมพ่อมดครับ แต่ว่าป้อมพ่อมดโจมตีมาที่ทางฝั่งของลาวานะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ มันก็จะดีเลย เราแช่ไปที่ป้อมด้านขวามือนะครับ ที่ป้อม เอ็กโบพ่อมด แล้วก็ทางฝั่งของ ป้อมพูนั่นเองโอเคจะเข้าไปนะครับลาวาเคลื่อนที่ไป เราอาจจะต้องทำการใช้ยาผ้าลงไปนะครับแต่ตรงนี้อาวุธมีไม่เยอะมากครับเราปล่อยยาผ้าลงไปตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้บอลลูนครับเคลื่อนที่ไวขึ้นและโจมตีได้แรงขึ้นเพื่อที่จะเคลื่อนที่ไปด้านบนครับแต่แก้วอาจจะไม่ได้สามดาวนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าป้อมที่โจมตีอากาศได้นะครับจะมีป้อมพุแล้วก็ป้อมธนูครับซึ่งเป็นป้อมเป้าหมายเดียวหมดเลยเราอาจจะได้สามดาวนะครับยังไงมาดูกันก็จะทำการโจมตีเข้าไปนะครับดูเหมือนว่าทางฝั่งของบอลลูนครับจะเคลื่อนที่ไปและเรานะครับก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับก็ง่ายๆนะครับคือสูตรนี้นะครับเหมาะสำหรับที่จะฟาร์มคือเน้นฟาร์มจริงๆเลยนะครับไม่เหมาะที่จะเอาไป war เลยเพราะว่ามันค่อนข้างเสี่ยงครับถ้าคุณผู้ชมจะเอาไป war แก้วแนะนำให้ใช้สูตรอื่นแทนดีกว่าครับอาจจะไปเล่นหมูป่า Queen Charge ลาวาลูนครับหรือว่าสูตรอะไรก็ตามแม่มดก็ดีครับแต่ถ้าปล้นสูตรนี้เนี่ยแนะนำเลยมันเล่นง่ายจริงครับสามารถที่จะกด boost แล้วก็ปล้นยาวๆได้เลยสิ่งที่เราจะกลัวนะครับก็คือ Queen และฐาน clan ครับถ้าบ้านไหนมีฐาน clan ก็อาจจะยากหน่อยเนาะก็ให้ปล่อยยาพิษลงไปนะครับแล้วก็อาจจะแช่ไปที่ฐาน clan ก็ช่วยได้เหมือนกัน แต่ว่าบางทีนะครับเจอฐาน clan เป็นอ่ามังกรไฟฟ้านะครับก็ไม่น่ายากครับแก้มองว่ามังกรน่าจะยากกว่านะครับเพราะสามารถที่จะโจมตี minion ของเราได้นั่นเองยังไงก็ลองเล่นกันดูนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบนะครับกับการใช้สูตร ลาวาลูเนียนที่แก้วนำมาฝากในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมอีกหนึ่งตาเลย มาชมไม้ที่สั่งมาต่อครับเจอบ้านนี้นะครับก็ก็จะเป็นบ้านที่ร้างได้ไหมบอกไม่ถูกครับเพราะว่าทรัพยากรครับอยู่ในที่ขุดเจาะนะครับชมอาจจะปล่อยลาวาบอลลูนเป็นกระจายรอบบ้านก็ได้นะครับเพราะด้านในเนี่ยมีเพียงแค่น้ำดำนะครับแต่เดี๋ยวแก้วจะลองเข้าที่น้ำดำดูครับมาดูกันว่าเราจะได้น้ำดำหรือเปล่านะครับโดยการที่เราจะเข้านะครับแก้วจะทำการใช้ทางฝั่งของคิงนะครับลงไปด้านขวาควีนลงไปนะครับแก้วจะบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมแก้วจะให้คิงเป็นตัวแทงครับแล้วก็จะให้ควีนโจมตีเข้าไปที่ป้อมเครื่องกวาดอากาศนั่นเองเพราะเราจะเข้าด้วย ทางฝั่งของ ลาวาลูเนียนครับเข้าไปด้านในนะครับก็จะได้ไม่มีปัญหานั่นเองควีนจะเข้าไปนะครับคิงก็เลเวลสิบเก้านะครับอาจจะไม่อึดเท่าไหร่ควีนโจมตีไปที่เครื่องกวาดอากาศแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้ากันแก้วก็จะเข้านะครับโดยเข้าด้านขวานะครับก็ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับปล่อยลาวาลงไปปล่อย minion ลงไปนะครับใช้ยาบ้าลงไปสองขวดครับแช่ไปที่ป้อมพ่อมดเลย โอเคแล้วจะเข้าไปนะครับใช้ skill หายตัว ปล่อยยาบ้าไปด้านซ้ายละกันนะครับคิดว่าคุ้มค่ากว่าแช่ไปที่ป้อมพุและป้อมเอ็กโบนครับปล่อยยาพิษไปที่โอ้ไม่รู้จะใช้อะไรดีนะครับก็เป็นบ้านที่อาจจะไม่ได้เข้ามาเก็บไปก่อนครับดูกันว่าจะเป็นยังไง สิ่งที่น่ากลัวอีกหนึ่งอย่างครับที่แก้วลืมพูดถึงนะครับก็คือป้อมพ่อมดครับเพราะว่าป้อมพ่อมดครับโจมตีแบบกระจาย แล้วก็เวลาที่บอลลูนไปด้วยกันครับมันสามารถที่จะถูกป้อมพ่อมดนะครับโจมตีทีเดียวได้หลายตัวเลยครับฉะนั้นถ้าลาวานะครับไม่ไม่เป็นตัวแทงให้กับบอลลูนครับป้อมพ่อมดไม่ได้โจมตีบอลลูนไม่ได้โจมตีลาวานครับก็อาจจะปล่อยแช่ไปก็ได้นะครับแช่ที่ป้อมพ่อมด แก้วแนะนำว่าแช่มากกว่าป้อมพูนะครับเพราะป้อมพูมันโจมตีได้แค่เป้าหมายเดียวยังไงก็ลองลองเล่นดูนะครับว่าแบบไหนโอเคกว่ากันแต่ตอนนี้นะครับเราได้มาสองดาว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และดูเหมือนว่าจะได้สามดาวนะครับก็เป็นยังไงบ้างกับการใช้ลาวาลูเนียนครับบ้านเก้าสามารถที่จะหยิบไปใช้ได้เลยนะครับไม่แนะนำให้เอาไปวอนครับมันไม่เหมาะเลยแต่ถ้าผู้ชมจะเอาไปปล้นดีเลยครับใช้แล้วดีไม่ดีไงสามารถที่จะกลับมาคอมเมนต์บอกแก้วได้ครับถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วชอบถูกใจนะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องแก้วกล้าได้ง่ายๆเพียงเข้าไปในร้านค้านะครับแล้วก็กดปุ่มตัว ซีด้านขวามือบนจากนั้นครับกรอกรหัสแก้วกล้า K L A W K L A แก้วกล้าจะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดเลยนะครับแล้วก็กดปุ่มสีเขียวส่งรหัสนะครับโค้ดนี้ทำงานอย่างไรเวลาที่ผู้ชมใช้โค้ดแก้วกล้าแล้วเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำแก้วจะรับส่วนแบ่งเล็กๆจากทุกการเติมผู้ชมซึ่งแก้วจะนำเงินที่ได้นะครับมาพัฒนาช่องดีขึ้นไปขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริง